อยากกินก็ต้องได้กินเนาะพี่น้อง สบายดีทุกคน มื้อนี้สิมาพาเฮ็ดหมูกรอบด้วยวิธีง่ายๆ ก่อนอื่นก็ไปตลาดเด้อ แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นมา ค้างหม้อใส่น้ำร้อนใส่เกลือใส่หัวสิงไคเพื่อบ่ให้มันคาว แล้วก็นำหมูมาล้างมาทำความสะอาด ขูดหนังดีๆ แล้วก็น้ำฟดๆ แล้วก็เอาไปต้ม สิบห้า นาที แล้วก็กลับด้าน กลับด้าน แล้วก็ต้มต่ออีก สิบห้า นาที หลังจากนั้นแล้วก็นำหมูมาซักๆ เอาซ้อมซักแบบถี่ๆแบบนี้เด้อ ต้องเฮ็ดตอนตอนร้อนๆเด้อ ถ้ามันเย็นแล้วหนังหมูมันจะออกเป็นยาง แล้วมันจะแบบบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง และก็เอาเกลือกับคะนอผสมกันเนาะ แล้วก็เอามาทามาคั้นใส่ให้มันเข้ากัน ถ้าผู้ใดบ่มักนัวมักแบบอันน่ะใส่แต่เกลือก็ได้เด้อ แต่แม่เป็นคนแซ่บจ้ะ ต้องแซ่บต้องกินแซ่บ ร้านฟิลิปปินส์ก็มีเพิ่นก็เฮ็ดขายก็ถูกแล้วก็นั่นก่อนเนาะ แต่มันบ่แซ่บเพราะว่ามันมันขาดแป้งนัวนี่แหละ หลังจากนั้นปะให้มันเย็นแล้วก็เอานำเข้ามาปิ้งใส่เครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เครื่อง Air fryer ถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่มีเครื่องตัวนี้ก็ใช้ด้วยการวิธีทอดเนาะ น้ำมันร้อนๆแล้วก็เอาทั้งหนังมันลงก่อนลงไปทอด หลังจากประมาณ สิบ นาทีเนาะ แล้วก็กลับด้านให้มันเหลืองแล้วก็ได้เด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องอันนี้ อันน่ะหลังจากปิ้งซาวนาทีแล้วก็มากลับด้านเนาะ เอาทางลุ่มมันขึ้น แล้วก็ปิ้งต่อ ห้า นาทีด้วยไฟ สี่ร้อย คือเก่า แล้วก็กลับด้านเอาหนังมันขึ้นอีกรอบนึง รับประกันความกรอบความแซ่บอยู่ได้ดนเด้อพี่น้อง ถ้ากินบ่หมดนะบ่ต้องเอาเข้าตู้เย็นเด้อ แลบบ่ต้องแลบอีก เอาปะมาใส่จานไว้ข้างนอกเลย มันจะกรอบเป็นสองมื้อสามมื้อพู้นแหละ ลองกันเด้อวิธีนี้ แม่เฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นเนาะ ก็กินแบบคนลาวเด้ เพราะว่าแม่ก็เป็นคนลาวเนาะ ก็กินกับตำบักหุ่งมึง อยากให้ได้ยินเสียงดังกรอบๆๆ อันนี้ขนาดร้อนๆเด้อ อันนั้นมันแดงหน่อยหนึ่งก็มันสุกคือกันเนาะ ตำบักหุ่งก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ่ายผู้เดียวก็ถ่ายได้ส่ำนั้น บอกเลยว่าโดนใจที่สุดเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อสูตรนี้ เฮ็ดกินกันลองเบิ่งง่ายๆเด้อ ขอบใจที่เบิ่งจนจบจ้า